โลสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนใช้ตัว เบสแบนนะครับเป็นโปรแกรมเพิ่มประสิทธิภาพให้ไม้นะครับ ก็พอได้ไฟล์ปุ๊บก็แตกไฟล์ออกมานะ ก็ใส่คีย์ไปเลยนะ อ่ะ ขึ้นนี้ปุ๊บก็แสดงว่าได้แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนกับไม้ล็อกหัวนะครับ หัวไม่ลอยนะ โปรแกรมตัวนี้ตีหลังไม่ตายนะครับ ใครใครที่ stream เล่นสามารถใช้เล่นเนียนได้เลยนะครับ ยังไม่มีประเทศไหนกันได้นะครับ
ควยไม่ใช่แล้วมึงอ่ะ
แล้วมึงอะใช่อะไอ้ลูกกะหรี่
ควยไอ้เหี้ย
พูดมากอะมึงอะ พูดมากไอ้หน้าหนังหี พูดมากไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
พูดมากไอ้ลูกกะหรี่พูดมาก
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตีนมันตีนในลูกกะหรี่นี่กวนตีนกวนตีน
โอ้
กวนตีนไอ้เด็กเหี้ยตีนเหรอมึงไอ้สัตว์ กวนตีนกูเหรอ จะเลื้อนทำไมเนี่ยฮัลโหล ต่อยมั่วทำไมนะครับ
มาเพื่อนผมเพื่อนผมครับ
เอาแล้วไปครับ มีอะไรปะล่ะเราอะ มีเหี้ยอะไรปะล่ะฮะสัตว์ ตาย สัตว์เพื่อนมึงยังพูดดีนะไอ้เหี้ยดีรอดไปนะสัตว์ที่มึงเพื่อนพูดดีอะ ไอ้สัตว์มึงไปไหน เฮ้ยมึงไม่เกิดวะเฮ้ย สัตว์ บุกอะไรอะบุกอะไรอะสัตว์
วีโก้
อะไรกัน ไอ้เหี้ยก็ต่อยแม่งเลยสัตว์ ต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ยกูเป็นบัวขาวไอ้สัตว์กูเป็นไซตามะเว้ยไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึง แม่นั่งเงียบกันเหรอมึง ขึมขึม
ไอ้ล้มจะดันไงวะ
ใคร
มึงมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
อะไร
มึงมาจากไหนเนี่ย
ยังว้ามาใช้โปรปะเนี่ย
เอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยรน
ว้ามา
เออดีดี
ยอด
ดูนี่แหละ
เฮ้ยเฮียรีบๆจะ จะได้รีบๆเข้ามาเถอะหน้าหนังโอ้ยคลิปมันจะนานเฮ้ย ขอล่างแม่งเลยเฮีย ไอ้กูขอยืมตัวมึงหน่อยนะเว้ยไอเช็คเอพีเอส กูขอเป็นมึงหนึ่งวันนะ
อะไรนะ
กูขอเป็นมึงหนึ่งวันนะ
อะไรวะ
ดูกูดิ
กู ก๊อปตัวกูเหรอ
<laughs> เฮ้ยพูดมึงสวยดีอ่ะไอ้เยี่ยมใส่กันนะ ไอสัตว์ จะเป็นจ่ามหันเว้ยเฮีย จ่าสัตว์จ่ามหันไม่เฮีย
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงอ่ะเล่นโปรอีกละ
อ่ะแล้วเป็นครัวอะไรครับเป็นครัวอะไรป่ะครับฮัลโหลไม่พอใจเหรอเฮ้ย
ผมไม่พอใจครับปัญญาอ่อนครับเล่นโปรเนี่ย
เสือกครับอีแก่ที่บ้านมึงก็คงสั่งสอนเนี่ยนะเฮียไม่เรื่องตัวเองไม่ต้องเสือกไอ้หน้าหีเด็ก
อ่ะแล้วเป็นไร
แล้วเป็นเฮียอะไรป่ะล่ะ